ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มากลมันครับผม กลมันในนาของเฮานี่ล่ะ มื้อนี้ก็เป้าหมายคือกล 1 ไร่ครับ 1 ไร่ 2 งาน แต่ก็ประมาณ 2 ไร่แหละ โดยคาดหมายนะ ประมาณ 2 ไร่ครับผม อันนี้ตัดมันเรียบร้อย ตัดลำเรียบร้อย เก็บร้อย เฮาก็กลกันเลย ขุดกันเลยครับ ขุดแล้วก็มาเบิ่งผลงานจักหน่อยรอบครั้งแรกว่ามันขึ้นไหม เว้าไทยเว้าลาวปนกันไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ อันหนึ่ง อึส อึบ อึบ โอ้ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ขุดได้แถวหนึ่งสองแถวนี่แหละครับ ก็มาเช็คเบิ่งว่ามันขึ้นบ่นะ เพราะว่าเครื่องขุดนี่เป็นเครื่องเฮ็ดเอง เป็นเครื่องทำเองนะ ก็ใช้มา 2-3 ปีแล้ว แต่ว่าต้องเช็คตลอดเนาะ ความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอน ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน เพราะนั้นต้องเช็คตลอด อันนี้ เครื่องขุดก็ทำเอง ไปต่อครับผม ไปต่อ ก็ 2-3 มื้อขึ้นหลังก็มาเก็บลำมันครับผม มื้อนี้ก็มาไถ ไถหรือกลนั่นเอง ก็สิกลให้แล้วมื้อนี้ครับ กลก็ใช้เวลาประมาณบ่โดนครับ เก็บอิหยังต่างๆ กลแล้วประมาณ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับผม ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง แปลงนี้ก็จะเสร็จ ก็ 2 ไร่ ขุดเอง แล้วก็กับทีมงานก็จะมาช่วยกันเก็บครับผม มื้อนี้ก็แดดร่มลมตก บรรยากาศดี เมื่อคืนนี่มันมีฝนลงมาสักเล็กน้อย โปรยปรายมาเล็กน้อย แล้วก็ทำให้อากาศเย็นดี ไปก็กลับไป แล้วเราก็กลับมา ก็เป็นที่น่าดีใจครับ ช่วงนี้ราคามันก็ดีหน่อยครับผม ก็ทุกคนก็พอรู้อยู่ว่าราคามันช่วงนี้มันดี เราก็เร่งเก็บเกี่ยว แต่ที่แน่ๆ คือตอนนี้ดินแข็งครับผม ดินแข็งมากเลย ขุดยากหน่อยครับ ถ้าหม่องใดมีหญ้าแหน่ มันก็สิอยากแล่นตุลุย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  บ่เข้าก็ต้องได้ซ่อมเนาะ ก็เป็นธรรมดาครับ ว่าจะเป็นคนหรือเครื่องจักรก็จะมีความผิดพลาดแหน่อยู่แล้ว อันนี้ก็เนี่ย ตุลุยตุลุยตุลุยขึ้น ขึ้นไปก็บ่เข้าก็ต้องกลับขึ้นมากลเอา หรือไม่ก็มาซ่อมเอาครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะครับเนาะ ทุกคนก็จะพบเจอในเรื่องเหล่านี้ เราก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นประจำในการทำงานเกษตรกรของเรา ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ขุดครับ ขุดไปเรื่อยครับ ขุดจนว่าสิแล้วพุ้นละ ก็อีกนิดนึงครับ อีกสามร่อง อีก3ร่องนี้ก็จะเสร็จแล้วครับนี่ก็ เราก็จะขุดให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเก็บทีเดียว เก็บกองทีเดียวแล้วเราก็สิค่อยจั่งสิมาฟันแล้วก็เอาขึ้นรถครับ คือเป้าหมายครับว่า มื้ออื่นครับจะไปขายครับ มื้อนี้กลให้มันเรียบร้อยก่อน ปู๊ด ใกล้เลี้ยวรถกลับขึ้นมาครับ ขับเองครับวันนี้ ขับเองแสดงเองไม่มีสตันแมน ก็ แจ๋วอยู่ครับแต่ว่าหญ้าก็หลายๆเนาะ ก็ธรรมดาครับหญ้าก็มีแหน่บ่มีแหน่คันบ่มีหญ้าหลายมันก็ ไม่ปลอดสารพิษเนาะ <laughs> นี่หยอกๆมันปลอดสารพิษเป็นไปบ่ได้เนาะก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆครับอันนี้เรื่องจริงเนาะ ทุกคนก็จะพบกับสิ่งเหล่านี้ครับหญ้านี่มันมาด้วยกันอยู่แล้วนะ บัดนี้ก็มาเข้าร่องที่มันกลง่ายเลยครับนี่ มาเบิ่งมัน คันร่องใดมันกลง่ายแหน่ดินมันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ปึ๊บๆๆๆๆๆๆครับผม ขึ้นมานี่ เอ้ยหัวนี่มีแต่หัวส่ำวานี่ครับผม ยาวหลาย ประเภทว่า มันภาษาว่ามันสำปะหลังเนาะ <laughs> แต่ว่าหม้องที่ว่า บ่ใหญ่ก็มีครับผม หม้องใดที่มันบ่ใหญ่ก็มีหม้องน้อยก็มีหม้องใหญ่ก็มีคือกันล่ะครับผม เป็นธรรมดาของการทำเกษตรกรครับ มีอะไรก็ทำทำกันไปครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคามันดี นะครับให้เบิ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็มาสำรวจอีกทีครับ สำรวจว่าเราขุดแล้วมันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเราก็ อันนี้ขุดแล้วครับเนี่ยขุดแล้วก็มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดน้อ พี่น้องสิจ่มบ่น้อดึงขึ้นได้บ่น้อประมาณนี้ครับ คนดึงสิดึงไหวบ่น้อนะ ก็เบิ่งผลงานครับอันนี้ขุดแล้วนะ เจ้าของจะมาลองดึงเบิ่งว่ามันได้บ่อิหยังก็ แต่ว่าธรรมดามันก็บ่ 100% ดอกครับ มันก็ต้องมีขาดมี ได้มีบ่ได้บ้างครับอันนี้ได้ก็ถือว่าอันนี้ 80% นี่ บางอันก็ ไม่ได้บางอันก็ได้ อันนี้ก็ได้นะครับ บางไหนอันไหนมันขาดเราก็ซ่อมเอาครับนิดๆหน่อยๆครับก็ดีกว่าใช้คนขุดนะ อันนี้ก็ได้นะขาดป่องแหล่งก็บ่ไปไสครับนี่ ลองเบิ่งดูอึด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 โอ้อันนี้ก็ได้ครับได้หมด ขาดได้นิดหน่อยครับบ่เป็นหยังครับก็ถือว่าผ่านครับผ่าน อีกร่องหนึ่งสองร่องก็เสร็จจัดการแล้วครับนี่ จะเสร็จแล้ว วันนี้ เป้าหมายของเรา2ไร่จะเรียบร้อยแล้ว เราจะเสร็จงานแล้ว แล้วเราก็จะ เก็บกองครับวันนั้น มาหม้องนี้ก็ไคแหน่ครับ ก่นง่ายครับ มันเป็นบางหม่องครับ หม่องใดก่นง่ายก็ก่นลุดๆๆๆครับ หม่องใดที่มันก่นยากก็ก่นยากแหน่ เสร็จแล้ว มาเบิ่งครับ เสร็จแล้วเราก็กองครับ กอง กองออกข้างๆ ครับผม เป็นกอง เป็นกอง เตรียมที่จะฟันขึ้นรถนะ ตรงกลางๆ เราก็จะเฮ็ดถนนครับ เฮ็ดทาง เฮ็ดถนน เพื่อว่าที่จะได้แก่มื้ออื่นครับผม นี่ก็เป็นผลงานของเราเบิดมื้อมื้อนี้ครับ ก่นแล้ว ทีมงานก็อยู่พู้น กำลังเก็บครับ อันนี้พันธุ์ยาวๆ นี่ก็เป็นผลงานของเราเองครับ มันสำปะหลังหัวยาวๆ ครับ ยาวๆ ดกๆ ครับผม ก็พอได้แก่ครับผม อันทีมงานกำลังเก็บ เก็บออกขอกครับผม ร่องกลางๆ เราก็เฮ็ดถนนครับ เอารถมาเกรด เกรดเพื่อว่ารถแก่เราจะได้เข้ามาได้ครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวันนี้แล้วครับผม แล้วก็เก็บกองไว้ มื้ออื่นเราก็สิมาเอาขึ้นรถครับผม